สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกมทายเสียงปืนจากเกม พับจี นะครับด้วยหูฟังโลกาโฟตอนนะครับ ไอ อี เอ็ม ลุยโลด มาเริ่มข้อแรกกันเลยนะครับ ง่ายๆเลย ง่ายๆเลย
ไม่เป็นเสียงอะไร
เหมือนพวกแมงแมลงอะไรบินผ่านนะ
กูรู้คำตอบขอขอลองฟังได้ไหมขอรู้คำตอบอ่ะ
เอาเลยมึงลองเลย
ขอลองลองฟังหน่อย
ไม่รู้หรอ
ดีแล้วที่เป็นพิธีกรอ่ะดีแล้ว เป็น ดี เอ็ม อาร์ ที่เคยเป็นเมตาใบ
ก็มีอยู่สองปืนอ่ะ
ใบใบได้แค่นี้เอง
ไปไปต่อกันเลยปืนเมนพี่ก่อนเลย
มินิครับ
พี่ครับลงโทษครับ อื
สวย เอส แอล อาร์ครับ
มอืม ผิดครับ
เอ้า
ลงโทษครับ
อ่ะคือเขามีสองแค่สองปืนนี่
เออเนาะ
ดากูน็อก
เอ้ยแล้วเมื่อก่อนตอนไหนเนาะอันนี้มันล่าสุดเลย
เมื่อก่อนตรงไหน
มันล่าสุดอะไรมันโดนมันโดน nerf แล้วมันโดน nerf แล้วมันโดนเลยแล้วเคยเป็น meta ถ้าใบใบใบกว่านี้ถ้า
เอาต่อเลยครับ
ไม่และและและสุดและสุดเสียงเสียงเมื่อกี้เหมือนดากูน้องไหม
ใบใกล้กว่านี้มันง่ายเกิน ไม่เหมือน ยังไม่รู้เลยปืนอะไร
เอ็มสองสี่เก้าครับ
ลงโทษครับ อืม
เฮ้ยตอบเลยเหรอเฮ้ย เอ เค ครับยกมือตอบก่อน
ถูกต้องครับ
เอเค ครับ
หนึ่งแต้มว่ะ
เฮ้ยฟังออกได้ไงวะพี่พี่ตอบอะไรนะ
เอ็นศูนย์เก้า
ไม่ใช่สองสี่เก้าได้ไง
ไม่รู้เดา
อ๋อโอเคโอเคโอเค
เฮ้ยคุณจัด
เฮ้ย
ตอบได้ไหม
อะไร
เอ็ม จี เอ็ม จี อะไรชื่อ เอ็ม จี เวเดดับ
เอ็ม จี สามใช่ปะ
เอ็ม จี สาม
ปะ เอ็ม จี สาม ไป เอ็ม จี สาม
ผมผมตอบยูซี่อะ
ไปคนไป
เวกเตอร์เหรอ
คำตอบคำตอบที่ถูกคือฟาร์มัส
โอ้
โอ้ ยากกว่าเนาะ
อืมเนาะ ต่อครับ M เอ็ม โฟร์ เอ็ม สี่หนึ่งหก
ถูกต้องนะครับ
นี่ลงโทษไปปะ
ลงดิ
มันไม่เจ็บ
เฮ้ยแรงไปนะนี่
เออ
หวดเอาตายแล้วด้วยวะ
ข้อต่อไป
เฮ้ยใครจะรู้วะ
อืม เนาะ ใบใบดิทำไมกูรู้อยู่แล้วว่ามันเป็น ดี เอ็มอาร์
อ๋อปืนเคาะเออ
แผนการปืนพก
อ่ะอ่ะไปตอบ
ตอบ ให้เป็น Desert ไม่เดา
ถูกต้อง
เฮ้ยกูว่าแล้ว
แรงไหมไม่ได้แรงไหม
ไม่ได้แบบเอาเบาเมื่อกี้สักห้าหน่วยอะมาห้าหน่วย โอ้
โอ้ย
ย เฮ้ยอ่ะ
ไปชุบดิเออ
มามาดิ
เอาไปชก
ใครก่อนไปชุบเลย
มาดิ น่า ตอบ จี สามหก ครับ
โอ้โหถูกต้องครับนี่ถ้าถ่ายไม่ถูกไม่ได้นะ
skin ดีด้วยปืนเนี่ย แต่เสียดายหมดเขตแล้ว
ฮะ นี่เสร็จแล้วเหรอ
แต่ก็ตอบเป็นคาครับ
เฮ้ย ถูกต้องปะ
ถ้ามันยิงเหรอเมื่อกี้
มันยิงแล้ว
ไม่รู้เรื่องเลย
ตอบครับ ไอ้ลูกซองชักอ่ะ S หนึ่งแปดเก้าเจ็ดเอ้ยหนึ่งแปดเออหนึ่งแปดเก้าเจ็ด
ปะครับ
เอาก็ตอบดิผมตอบไปแล้ว
ดี บี เอส ใช่ปะวะ
ถูกต้อง กี่แต้มละแต้มหนึ่งปะ
มินิครับ
โห ส่งก็เป็นปืนเมนว่ะ
ปืนเมนปืนเมน ใบดิ
ดี เอ็ม อาร์
ไปตอบก่อนเลยเอ้ยผมตอบก่อนดีกว่า เอส แอล อาร์ ครับ
อื้อหือเฉียบคมปะ อืม ก็เกมแรกโม่เป็นฝ่ายชนะนะครับด้วยสกอร์ห้าต่อสามนะครับ
ถ้าท็อปนี่
ก็ไปต่อที่เกมที่สองเลยครับ
เอ เค อาร์ เอ็ม โฟ
ปะ อืม
เอ่อ เอ เค อักเบอร์ริว
ถูกต้องครับ
Bravo
เก็บหัวแล้วเมื่อกี้
เฮ้ย ไม่รู้
มีจีสามหกอันหนึ่งอ่ะรู้เลย
เอาไม่บอกเขาไหม
เฮ้ย
แล้วถูกป่ะเนี่ยที่บอกเขา
รู้แค่สองอ่ะ
อย่าบอกว่าล้อหลอกศัตรูอ่ะ ให้ใบไหมต้องใบไหม
มึงตอบก่อนไหม
อันแรกไม่โคตรยากอ่ะ
เอออันแรกไม่รู้
อ๋อรู้แล้ว ตอบตอบตอบ มี กอซ่า มีฟาร์มาสแล้วก็มี จี สามหก
เนี่ย
โอ้โหเป๊ะเลยครับ อื
ว่าแล้ว
ม
ฟังตั้งนานอันแรกอ่ะ
เออฟังอันแรกไม่รู้เรื่อง
อันนั้นคืออะไรกอซ่า
อันแรกเออก็แรกกอซ่าโคตรน้อยอ่ะเสียงกอซ่า ตอบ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  มี เอส สิบสอง เค อ่ะไซก้า แล้วก็เป็นซองแฝดแล้วก็ เอส หนึ่งแปดเก้าเจ็ด
เออถูกว่าถูก
โอ้โหเป๊ะเลยครับ อื
ซองแฝดเอ๊ะซอง
ม
แม่กู
ซองแฝดมัน S อะไรวะ S สองแล้ว
เจอซองแฝดไม่ชัวร์เว้ย
S หกแปดแปดหก
จะตอบไหม
รู้ว่าหมดแล้วเนี่ย
เอาไม่ตอบผมตอบวะเนี่ย
รู้ว่าหมดเลย
เอ็ม จี ไงใช่ไหมไอ้ยูเอ็ม จี หมดเลยมี ยู เอ็ม พี
เออตอบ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 
ยู เอ็ม พี Vector ยู ซี ใช่ปะ
ไปท็อปไป
เดี๋ยว
U ยู เอ็ม พี Vector แล้วก็ไอ้ทอมมี่
โอ้
ถูก
ย
ก็จบลงไปแล้วนะครับโมเป็นฝ่ายชนะสองเกมนะครับเดี๋ยวต่อไปจะเป็นการลงโทษ King Flash นะครับไปท็อป
เอา
ลบลบลบ
ฝากกดติดตามพวกเรา Daytrade Gaming ด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย